EP 2บีบสกุชี่ตามอีโมจิค่ะ เราก็เจอแอปเปิลแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เลย น้องอาจจะไม่ค่อย slow นะคะ ปักค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ น่าจะอยู่ในนี้แหละค่ะ นี่ไง ต่อไปนะคะจะเป็น ต่อไปนะคะก็จะเป็นดังโงะค่ะ ดังโงะจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมดเอานี่เราจะไม่เอาอันนั้นนะคะ เอ้ยเอาด้วยดีกว่า เอ้ย นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพิซซ่าค่ะแป๊บนึงนะดูก่อนนะ มีนั่นแหละค่ะทุกคนหนึ่งหายากค่ะ นี่ค่ะเราไม่ได้ระบายสีนะอันนี้ โอเคก็จบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย